สวัสดีครับ ช่อง Akaram 15 นะครับ วันนี้ก็มา นอกสถานที่นะครับปกติผมจะมีแต่คลิปกบฮอนฟ็อกใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้ผมมาสัมมนาครับกับทางที่ทำงานนะครับ มาที่ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะแล้วให้ทายว่าคืออะไร ที่ไหนที่ไหนแพนดูนี่ มีคำตอบแล้วนะครับ ตรงข้างหน้านั่นเองครับคำตอบอยู่ตรงนั้นแล้ว เห็นไหมครับภาษาอังกฤษ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ตัวสีส้มๆแดงๆคืออะไร ไกลไปใช่ไหม <laughs> สำหรับคนที่เคยมาเที่ยวแล้วนะครับ ก็คงจะรู้ดีว่ามันคือพัทยานะครับผม นี่คือพัทยานะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับ ที่เป็นเกาะเห็นเงาเงาลางๆคือเกาะล้านนะครับ พัทยาตรงนี้ก็หาดทรายเดี๋ยวดูหาดทราย หาดทรายก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะก็เป็นสีแบบว่า น้ำตาลน้ำตาลนะครับ อ่อนๆนะฮะ ก็จะมีคนมาวิ่งด้วยนะวันนี้ โอเค คลื่นก็โอเคนะฮะคลื่นก็ ใช้ได้เลยวันนี้น้ำขึ้นนะปกติผมมาเนี่ย ช่วงบ่ายๆเย็นๆน้ำก็จะแห้งลงไป ดูผมแต่งตัวสิ กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบแม่งมาทะเลได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมก็อาจจะถอดรองเท้าผ้าใบแล้วก็ พับขากางเกงขึ้นนะครับ แล้วก็ไปเดิน เดินดูสิว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือผมจะกลับแล้วนะครับ นัดออกจากที่นี่ 10 โมงเช้านะฮะ ตอนนี้ก็ เกือบเกือบ8 โมงมั้งผมก็มีเวลาอีกแป๊บนึงก็เลยมานั่งชิลๆนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ มีคนเดินต้องเอากล้องมาก่อน มาดูบรรยากาศของพัทยานะครับยามเช้า ผมตื่นเช้าเหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับเราไม่อยากถ่ายคนอื่นนะครับ บรรยากาศอันนี้คือหลังของโรงแรมนะครับ ก็เป็นชายหาดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หาดส่วนตัวนะครับ หาดของประชาชนนะครับ หาดของ คนไทยทุกคนนะครับ นี่ทางนู้นคือพัทยา Walking Street ก็อยู่ทางประมาณเนี้ย Walking Street นะครับ ผมก็ไปเดินมาแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่าไปเดินกลางวันนะครับ เงียบกริบกับป่าช้านะครับ กลางคืนไม่กล้าไปนะครับ ดูแล้วมัน เป็นสถานที่อโคจรไม่เหมาะกับ ผมเท่าไหร่ ผมต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนแล้วก็หลับนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศฟังเสียงนะครับ คลื่นซัดสาดนะครับ ถ้าคุณท้อคุณจงมาทะเล ถ้าคุณท้อคุณจงมานั่งมองดู ชายหาด แล้วฟังเสียงคลื่นน้ำซัดเข้ามา เพราะว่ามันจะบอกคุณว่า สู้สู้ แหม <laughs> มุกนี้เก่านะฮะ เล่นเองขำเอง โอเคเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ มีคนเดินผ่านมาเราต้องอย่าไปถ่ายเขาไม่ดีครับ เดี๋ยวตีผมก่อนแล้วกัน โอเคขึ้นมาละ PDPA นะครับ คือเขาอาจจะไม่อยากออกกล้องนะเผื่อเขาหนีเมียหนี อะไรมานะฮะแอบมากับกิ๊กนี่แล้วเราไปถ่ายเขานี่ฮะเป็นส่วนตัวเขานะฮะ ไม่ดีนะครับ ในกล้องเราไม่ควรจะมีใครนะฮะไม่ควรจะมีคนอื่นนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงผมก็จะไปทำมิวสิกวิดีโอแล้วฮะ แล้วผมใส่กางเกงขายาวมาทำไมเนี่ยมาเดินทะเลเนี่ยโอ้โหดูผ้าใบจัดเต็มอีก แต่งตัวไม่ถูกกับให้สายอย่างเงี้ยผิด ถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะไปว่ายน้ำในสระก่อน แต่น้ำทะเลก็ยังไม่เคยเล่นเลยนี่หว่า แต่ก็เบื่อๆนะน้ำทะเล เล่นแล้วมันมีทรายไงทรายเข้ากางเกงลงกางเกงในทรายเข้าตัวดิ เสียเวลา ล้างเรื่องอะไรละยากเยอะ โอเค เอางั้น Akaram 15ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จะได้ไปลงทะเล เอาเท้าไปแช่น้ำทะเลนิดหน่อยเดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึงทะเลนะครับสวัสดีครับ